อันนั้นเลยเด้พี่น้อง <coughs> ถ้ากันตกใจเลย เพราะว่าเขาเป็นคนหากับเขาไปมาแล้วเขาบอกคือบ่แกะบ่แกะ
ครับเขาเสียคือเก่า
อ๋อจากโมงเนี่ย6 โมงบ่ นี่ของหวานบ่ แก้ว กินของหวานบ่ ขอเมนูของหวานเนี่ยมันมีบ่
สลาร้อยแก้ว
เอาสลัดร้อยแก้วนะกินบ่ เอาสลัดร้อยแก้วเอาดาวะเอาหนึ่ง ไอชานนท์ นี่พันแท้อีดี แฟนคลับพี่น้องเฮาคือ ต้องเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงเฮาให้กับศิลปินที่เฮาหักให้กับแอนให้กับบอยนะครับ พี่น้องอย่าไปหาหยุ่มอย่าไปหา คุยใส่แฟนคลับคณะอื่นพี่น้องอย่าไปหา ตีคณะอื่นเลยครับ พี่น้องอย่าไปตีวงอื่นแล้วก็อย่าไป เปรียบเทียบหรืออย่าไปอื่นนะครับ ให้ผมเห็นแต่ทางอื่นเพิ่น ยากกันแหน่ไทยเฮาแฟนคลับเฮาต้อง ไปแบบสายกลางพอดีพองามเลยครับนำคุณไว้ในนำใส่ไว้นอกคือยายสวยว่าเห็นบ่ซอ ที่แรกบ่แซ่บกินไปกินมาแซ่บ ชอบการวางตัวของคณะนี้ขอบพระคุณครับ
พินิจว่าบ่เคยไปว่าวงอื่นครับ เพราะว่าเบิ่งอยู่สองวง ใจเกินร้อยกับอรดีแบนด์
ผมก็บ่หานเข้มว่า ทุกคนที่มาเป็นแฟนที่เขามาเบิ่งเนี่ยเป็นแฟนคลับเฮาหมดเด้ บางคนเพิ่นก็อาจสิชื่นชอบคณะอื่นมันก็คือมันเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนคือทุกคนหาความสุขเนาะหม้องใดมุมใดที่มันมีความหน้าเวทีมื้อนี้คน 3-4 พันคน ผมก็บ่หานเข้มว่าพี่น้องทั้ง 4,000 คนเนี่ยสิมาฮัก เฮาทั้งหมดบ่แม่นคือบางคนเพิ่นก็เบิ่งได้ทุกวงหรือบางคนเพิ่นก็ว่าแต่ขึ้นชื่อเพิ่นเป็นหมอลำจั่งซี้เพิ่นก็เบิ่งบางคนก็เป็นแฟนคลับคณะอื่นก็เบิ่งแต่ก็มีแฟนคลับหลักๆที่เพิ่นติดตาม แบบ มื้อนี้แฟนคลับ ล้นสนามอิหยังจั่งซี้นะเป็นแบบหลายอิหยังจั่งซี้ก็มีแต่โพสต์ขอบคุณซื่อๆว่ามื้อนี้พี่น้องมาให้กำลังใจขอบพระคุณทุกคนที่มาประมาณนี้ พี่น้องจั่งเบิ่งไลฟ์สดอยู่นี่ก็หลายคนเพิ่นก็ เป็นแฟนคลับคณะอื่น แต่ว่าก็ถือว่าก็คิดว่าเพิ่นก็ต้องมีใจที่ฮักเฮาแล้วจั่งเข้ามาเบิ่งเฮานำถือว่าเพิ่นก็เป็นผู้มีพระคุณคือกัน ขนมเปี๊ยะ เพิ่นเฮ็ดเอง